มื้อนี้หลังจากเลิกงานครับท่านนายกพามาเฮ็ดหยังครับ
โอ้ยพามาหานะไปอยากไปกิน ใส่บังใส่บังครับ
เบิ่งเบิ่งกล้องแหน่เบิ่งกล้องแหน่โอ
ใส่บังครับใส่บัง้
ยคือรอแล้ว
ใส่บังใส่บังหาแนวไปกินเลี้ยง
นี่ครับวิถีคนอีสานครับอิหยังกับปูกับหอยเน่าบ่หรือตำตำหอยเน่า
กระปูอย่างเดียวครับ
หอยอย่างเดียว
มาพี่ลงไหม
เขาเพิ่นตัดเขาแล้วครับกำลังงามครับไปไปตามมาเลยครับ
ไปเลยเออ
ครับนี่ละได้ยินแต่คำลำลือครับว่าปลาไหลหลาย
มาเลยนะแม่ล่ะ
หลังที่หนึ่ง
สอง
หลังสองหลังสองมาครับหลังสองนะครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศโอ้ยเป็นตำมิ่งงูเหลือมคัก <laughs> ขาไผขามันเนี่ย
เอาว่าให้เบิดพอดีเลยก็เป็นภาพความนี้
แต่มือสมังครับเขากำลังงามบรรยากาศยามแลงครับ
ครับ
นี่แหละครับบ่มีเงินจักบาทกับบ่อดตาย
นี่จับเอาเงี้ยขึ้นมาเทใส่บ้างนี่
อันยังนะ
เออเงี้ยก็เป็นหอยหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ทุบ
หอย หอยเอา
หอยเชอรี่ทุบแล้วก็มันมันมันจงหนีบ้างครับแล้วก็เอาลงไปวางไว้เลยครับ
<laughs> ล้านวิวแท้ๆคันมันนี่บ่พามาจกหอยยามแลงโอ้คือสันว่าแม่นหัวปลาลดหลังที่สามครับโอ้พี่น้องครับมึงมันผ้ามาโอ้ยบรรยากาศเป็นตามาไต่กบคักครับนี่น้องกลางดงครับโอ้ยปลาคอ